สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะสำหรับวันนี้จ๋ามีแนวทางตัวเลขเนาะเอามาฝากเพื่อนๆเช่นเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจ๋าจะมีชุดตัวเลขไหนมาฝากเพื่อนๆบ้าง ก็อย่าลืมนะคะท่านไหนที่เข้ามาแล้วเนาะก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าในทุกๆคลิปด้วยนะคะ อ่ามาดูกันนะคะ วันนี้นะคะใครที่เป็นแฟนคลับนะคะของแอดใบเขียวอยู่นะคะ อ่าวันนี้จ๋านำมาฝากนะคะเป็นชุดแอดใบเขียว มาดูกันเลยนะคะคำนวณสูตรใหม่เนาะ มาดูกันว่าจะมีชุดไหนบ้างนะคะอันนี้จะเป็นของงวดวันที่ สิบหกมิถุนายน หกสาม ซึ่งตัวเลขที่ให้มา จะมีทั้งหมดสี่ชุดนะคะชุดสองตัวเนาะสี่ชุดก็จะมี หกศูนย์ ห้าหนึ่ง หนึ่งแปด และสี่เก้านะคะทั้งหมดนะคะสี่ชุดเนาะ ขอให้โชคดีนะคะ มีโชคกันนะคะซึ่งอ่าอันนี้นะคะจะเป็นชุดของแอดใบเขียวเป็นชุดสองตัวนะคะอ่าเพื่อนๆที่รออยู่นะคะชุดแอดใบเขียวสามตัวนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะแอดใบเขียวสามตัวมีชุดไหนบ้างงวดที่แล้วเข้าไปนะคะสามตัวตรงเลยนะคะสามตัวตรงๆเนาะอ่า อ๋อขออภัยนะคะสามตัวโต๊ด อ่างวดที่แล้วสามตัวโต๊ดงวดนี้มาดูกันนะคะเป็นแอดใบเขียวนะคะ อ่าสำหรับชุดนี้นะคะแอดใบเขียว แอดใบเขียวเนาะทดลองสูตรใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทดลองสูตรใหม่นะคะมีตัวเลขไหนเอามาลุ้นโชคกันนะคะ อ่ะมาดูนะคะจะมีชุดเก่ากับชุดใหม่นะคะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเนาะชุดเก่านะคะ ว่าให้มาแล้วเข้าจริงไหมนะคะชุดเก่าว่ามีชุดไหนบ้างนะคะวันที่หนึ่งนะคะเดือนหกปีหกสามชุดใหม่ สิบหกเดือนหกปีหกสามเนาะ มาดูชุดเก่ากันก่อนนะคะชุดเก่าให้มานะคะสามตัวบน อ่าชุดสามตัวบนให้มาเนาะก็จะมีนะคะ หกสี่เจ็ดนะคะ หกสี่แปด หกห้าเจ็ด หกห้าแปดนะคะอันนี้จะเป็นชุดสามตัวนะคะสำสำหรับแอดใบเขียวนะคะชุดสองตัวก็จะมีนะคะสี่เจ็ด สี่แปด ห้าเจ็ด และห้าแปดเนาะ สองตัวล่าง ให้มาก็จะมีนะคะหนึ่งห้า สามห้า หนึ่งหกและสามหกนะคะอันนี้จะเป็นชุดเก่าเนาะ สำหรับชุดเก่านี้นะคะผลที่ออกนะคะ สามตัวนะคะออกห้าหกเจ็ดและสองสี่เนาะซึ่งนะคะผลที่ออกนะคะเข้าชุดนี้นะคะหกห้าเจ็ดจะเป็นแค่คู่โต๊ดกันนะคะก็เลยหลายท่านนะคะที่ติดตามของแอดใบเขียวอยู่ก็น่าจะได้โชคกันไปนะคะอ่าอันนี้ชุดเก่านะคะผ่านพ้นไปชุดใหม่นะคะจัดให้มานะคะอ่าเหมือนกันนะคะ อ่างวดวันที่สิบหกนะคะเดือนหกปีหกสามชุดสามตัวบน อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าชุดสามตัวบนนะคะให้มา เก้าสี่ห้า เก้าสี่หก เก้าห้าห้า และเก้าห้าหกนะคะอันนี้นะคะจะเป็นชุดสามตัวนะคะ ชุดสองตัวนะคะก็จะมี สี่ห้า สี่หก ห้าห้า ห้าหกนะคะอ่าสองตัวล่างนะคะ สองตัวล่างเนาะก็จะมี แปดหนึ่ง แปดหก ชุดนี้นะคะแปดเก้ากับเก้าแปดนะคะอันนี้ก็เน้นนะคะตัวกลับเนาะอ่าต่อมานะคะ เก้าขออภัยนะคะเก้าเนาะเก้าหกนะคะ และเก้าหนึ่งเนาะ ชุดนี้นะคะเราจะรอผลเนาะ อ่าชุดนี้เราจะรอผลกันนะคะสำหรับเป็นชุดใบเขียวนะคะ จ๋าก็เชื่อนะคะว่าหลายท่านคง กำลังมองหาเลขเด็ดอยู่นะคะ อ่ามาดูชุดนี้นะคะมาดูชุดต่อมากันนะคะชุดนี้นะคะจะเป็นหวยนะคะ หวยเด็ดไอ้ไข่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชุดเด็ดของหวยเด็ดไอ้ไข่เนาะให้มานะคะงวดนี้นะคะประจำงวดวันที่ สิบหกมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อ่าให้มานะคะเป็นชุดตัวเลขจะมีทั้งหมดนะคะชุดสามตัวและสองตัวนะคะชุดสามตัวให้มานะคะ เก้า หกสี่ชุดเดียวเท่านั้นนะคะชุดสามตัวเนาะ สองตัวนะคะก็จะมี แปดเจ็ดนะคะ และ แปดเก้าให้มานะคะสองชุดเนาะสองตัวนะคะอ่าสามตัวแค่ชุดเดียวแต่นะคะ อ่าวันนี้ยังมีแต่นะคะ ที่ให้มานะคะจะเป็นชุดของ หวยเด็ดไอ้ไข่นะคะเพื่อนๆลองมาดูกันนะคะว่า อ่าชุดของหวยเด็ดไอ้ไข่นะคะจะให้มานะคะเป็นชุดตัวเดียวกันกับอ่าหวยใบเขียวเนาะซึ่งถ้าหากเพื่อนๆนะคะสังเกตดูว่าถ้าชุดนี้นะคะ เด็ดนะคะแล้วอีกหนึ่งชุดเด็ดนะคะเราจะมาเปรียบเทียบกันว่าอ่าถ้าชุดนึงเด็ดชุดนึงเด็ดนะคะอ่างวดที่แล้วเข้างวดงวดนี้อ่างวดที่แล้วเข้าทั้งสองชุดนะคะแล้วงวดเนี้ย ลองดูนะคะลองดูกันไหมว่าอ่า จับคู่กันได้มาแล้วนะคะอ่ามันจะมีเลขตัวเดียวกันด้วยนะคะ ซึ่งนะคะ อ่ะ ชุดนี้นะคะของใบเขียวนะคะใบเขียวให้มานะคะเก้าสี่หกนะคะส่วนของหวยเด็ดไอ้ไข่นะคะให้มานะคะก็จะมีเก้าหกสี่จะเป็นชุดเดียวกันนะคะเป็นคู่โต๊ดกันเนาะอ่าสองตัวถ้าหากตัดเล่นสองตัวนะคะชุดนี้นะคะตัดออกมาก็จะได้นะคะ หกสี่เนาะอ่ะอันนี้นะคะชุดของใบเขียวก็ได้มาเหมือนกันหกสี่นะคะแต่น่าจะดังทะลุดาวดาวอังคารไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะก็เลยอ่ะ น่าลุ้นตัวต่อไปนะคะ ชุดสองตัว ชุดสองตัวนะคะใบเขียวนะคะให้มาชุดนี้นะคะถามว่าเน้นใช่ไหมนะคะที่วงเล็บไว้นะคะอ่ะเน้นตัวกลับด้วยนะคะอันนี้เราก็คือเราเน้นกันนะคะตัวกลับด้วยนะคะส่วนหวยเด็ดไอ้ไข่ให้มาเหมือนกันนะคะแปดเก้านะคะแปดเก้าเก้าแปดเนาะซึ่งอ่าใบเขียวให้มานะคะแปดเก้าเก้าแปดเช่นกันยังไงเราก็ ซื้อตัวเลขนะคะเราก็ต้องกลับเหมือนกันนะคะอันนี้แปดเก้านะคะอีกหนึ่งตัวก็คือเก้าแปดเนาะก็เลยอ่ นำมาฝากนะคะคือมาเปรียบเทียบกันให้เพื่อนๆได้ดูเนาะอ่า แบบว่าอ่าแยกแยะกันไปเลยนะคะว่า อ่า ตัวเลขที่ให้มาเนาะ คือเป็นเลขตัวเดียวกันแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆนะคะที่ใครเห็นคร่าวๆมาแล้วนะคะสำหรับอของคุณดุยไพรนะคะงวดที่แล้วเข้านะคะงวดที่แล้วเข้าหกเจ็ดด้วยนะคะเป็นชุดสองตัวบนงวดนี้ให้มานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะนำตัวเลขทั้งหมดอะมาเปรียบเทียบกันได้ อ่าทำไมนะคะ อ่าสำหรับนะคะชุดของคุณดุยไพรนะคะ ให้มานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันที่นะคะสิบหก มิถุนายน หกสามเนาะมาดูนะคะบน กับล่างนะคะอ่ามาดูกันนะคะว่าบนกับล่างเนาะชุดของคุณดุยพลายให้มาตัวไหนเนาะแล้วทำไมจ๋าถึงนำมารวมในคลิปนี้นะคะ บนนะคะดุยพลายให้มานะคะจะมีเจ็ดเก้า ล่างแปดศูนย์ บนนะคะเจ็ดแปด ล่างแปดหนึ่ง อ่าแปดเก้าบนแปดเก้าล่างนะคะแปดสาม อ่าทำไมนะคะจ๋าถึงนำตัวเลขของอ่าชุดของคุณดุยพลายมาเปรียบเทียบนะคะซึ่งของคุณดุยพลายก็ อ่ามาตรงกับชุดใบเขียวนะคะนั่นก็คือแปดเก้าเก้าแปดนะคะอ่าแล้วนะคะ ซึ่งก็ยังไปตรงกับชุดของหวยเด็ดไอ้ไข่อีกนะคะนั่นก็คือแปดเก้าเก้าแปดนะคะก็เลยนำมาฝากนะคะนำมารวมไว้ในคลิปเดียวกันเลยนะคะสำหรับเลขทั้งหมดนี้เนาะก็เลยสรุปมาให้ว่าเออก็ยังมีตัวเลขเด็ดนะคะเอาไว้ให้ลุ้นกันอยู่ด้วยนะคะอ่าสำหรับนะคะวันนี้สรุปมาให้เรียบร้อยแล้วก็ยังไงก็เพื่อนๆก็ลองติดตามลุ้นดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ